ขอเวลาสักครู่เดียวครับขออนุญาตเคลียร์โต๊ะก่อนนะครับ
เอาละค่ะคุณขาเสียงกรี๊ดมาแล้วแสดงว่าศิลปินน้องๆของพวกเราก็พร้อมแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้บริหารรอสักครู่หนึ่งนะคะเพื่อ
โอเคครับ
ถ่ายภาพร่วมกับศิลปินน้องๆของพวกเรามาเยอะแยะ
มาเยอะมากครับคุณหยาดพิรุณ
มากมายหลากหลายแนวด้วยค่ะวันนี้โอ้โห
โอ้โหดูสิครับแฟนคลับนี่โอ้โหส่งเสียงกรี๊ดนะให้กับคิวและหยาดพิรุณเพียบไปหมดเลยนะครับ
น้องๆ
<laughs> โอเคลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญครับศิลปินที่มามอบความบันเทิงให้กับเราครับเต๋าภูสินครับผมโอ้แล้วก็น้องๆวงไดซ์ด้วยนะฮะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเลย
คิดพีรวัตรครับ สิงโตปราชญา มากันให้หมดเลยนะฮะโอ้โห เจ็ดมังกรสาวอยู่ไหนครับ มินดี้ครับมาครับ
มาหรือยังขอเสียงให้กับ น้องๆศิลปินทุกท่านด้วยนะคะ
แม็กนัทครับแม็กนัท ขอโทษนะครับสิงโต สิงโตมายืนใกล้ๆคริสสิสิงโต สิงโตมายืนไกลทำไมอะสิงโต
ยืนซะห่างเหินเลย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยเชิญค่ะเชิญค่ะ
ดูสิแม็กนัทเขายังยืนใกล้กันเลยอ่ะ
มาเชิญค่ะเชิญค่ะ โอ้โหคับข้างนะคะ เราเริ่มไม่มีที่อยู่แล้วค่ะพี่คิวตอนนี้
เราไม่มีที่อยู่แล้วครับเราขออยู่ในใจพวกคุณได้ไหมล่ะ
น่าจะครบถ้วนกันแล้วนะคะ
ครบแล้วครับนี่แหละฮะศิลปินที่มามอบความบันเทิงในวันนี้ครับ
แน่นอนค่ะระหว่างถ่ายภาพนะคะก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับจังหวัดหนองคายนะคะเทศบาลเมืองหนองคายและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและปตท.ค่ะ
ใช่ครับต้องขอบคุณจริงๆครับที่จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ในวันนี้ครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 ครับ
ว้าว
ใช้เวลาตรงนี้สักครู่หนึ่งครับให้ทุกท่านเก็บภาพนะครับขอบคุณครับคณะผู้บริหารทุกๆท่านครับแล้วก็ศิลปินของเรานะครับเดี๋ยวให้ลงไปเก็บตัวสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะขึ้นมามอบความบันเทิงให้กับทุกๆท่านครับ
เรียนเชิญทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยด้านล่างได้เลยนะคะและต่อจากนี้เป็นเวลาของความสุขความสนุกสนานที่ศิลปินทุกคนจะมามอบให้กับแฟนๆของพวกเขากันแล้วนี
จริง คุณคิดดูสิว่าศิลปินเยอะขนาดไหนเราสองคนจะตกเวทีอยู่แล้ว
่ เมื่อกี้เห็นน้องๆวอร์มร่างกายกันข้างหลังเนี่ยคิดว่าวันนี้น่าจะมีเพลง่แดนซ์สนุกๆกันแน่นอนเลยขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ
ใช ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับขอบพระคุณนะครับ
ต้องใช้คำว่าแสดงความยินดีด้วยนะคะ